อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Origin นะครับเติมเงินถูกต้อง Elasticshop นะครับรับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับอันนี้จะมาบอกวิธีการตีบอส combo อีกวิธีหนึ่งอันนี้หมีก็เพิ่งรู้นะรู้สึกหมีเพิ่งลงไปคลิปล่าสุดเนี่ยจะเป็นในส่วนใส่ rune Chosen One นะครับจริงๆมันก็ดีแหละแต่ว่ามีมันมีวิธีการที่เราจะได้เอ่อ damage ของ heal เนี่ยเร็วกว่านี้เยอะครับอันนี้ก็เพิ่งรู้มาก็เลยจะมาแชร์เทคนิคนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออธิบาย rune ก่อนนะครับ ตอนนี้คือที่หมีถามจากหลายๆท่านมาที่ล่าบอสนะ แล้วก็ฟังมาหลายๆท่าน รู้สึกว่าตอนนี้ combo rune ที่ดีที่สุดในการตีบอสทั้งหมดจะมีสี่ rune นะครับ ก็เป็นอย่างที่หมีบอกกันแหละสาม rune แรกก็ถูกแล้ว แต่ว่าอีก rune นึงอ่ะ Chosen One เนี่ย ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ มันดีนะ แต่ว่ามันครอบคลุมจักรวาลเกินไปเห็นไหมและ speed damage ลด damage ซึ่งมันก็ต้องสุ่มถูกไหมแต่จริงๆเราสามารถที่จะได้แต้ม heal เนี่ย ถ้ามาลงหนึ่งแต้มเห็นไหมครับเพื่อเอ่อมีการฟื้นฟูปริมาณเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็ไม่แน่นอนไงถูกไหมบางทีมันก็ไปลงสองแต้มสามแต้มบ้างอะ เพราะฉะนั้นอันนี้หมีจะแนะนำการ combo ครับสี่ rune ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆได้ damage สูงสุด แล้วก็ได้ damage heal ด้วย ซึ่งมันก็จะช่วยทำให้พระในปาร์ตี้เราเนี่ยได้ damage heal ด้วยทำให้เราติดในปาร์ตี้เอาง่ายๆคือล่าบอสง่ายโคตร เทคนิคนี้หมีได้มาจากคุณหมูหวานนะ คือหมีก็ซิปคุยกับแก คือหมีงงไงเห็น damage คือคือคือปาร์ตี้คุณหมูหวานนะจะมี ชื่ออะไรนะหมีลืมแล้ว <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูก่อนนะ อาจจะมีคุณลิกกี้เนี่ยกับคุณหมูหวานเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีให้ดูก่อนคุณหมูหวานคุณลิกกี้นี่คืออันดับหนึ่งนะอันดับหนึ่งของธนู แล้วก็ที่หมีได้ถามมาเนี่ยจะเป็นคุณหมูหวานนะครับ ซึ่งอยู่อันดับที่ เอ่อไหนวะ <laughs> นี่ครับคุณหมูหวานอันดับสิบสี่นะ top save top saver ของ Archer นะครับของคอนห้านะ คือที่มีถามคุณหมูหวานมาเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมีขอแปะรูปให้ดูก่อน อ่ะเพื่อนๆเห็นไหมเอ่อคุณลิกกี้เนี่ยกับคุณหมูหวานเนี่ยจะมี damage heal เนี่ยขึ้นถึงประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งธนูไม่มีทางทำได้ครับ ได้ damage heal ที่เกือบเกือบพระเลยอ่ะเดี๋ยวมีจะขออนุญาตแนะนำวิธีทำนะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเอาแบบสุดสุดจัดประหลัดบอกในย่านเลยนะ ว่าแบบเออยังไงก็แล้วแต่เอาตีบอส ติดแน่นอนนะอันดับแรกครับ rune ที่เราต้องใช้ combo คือ Berserk ทำไมถึง Berserk ใช่ไหมเพราะว่า Berserk เนี่ยแต่ว่าหมีเข้าใจแหละ rune ทองมันค่อนข้างหายากนะ ถ้าเพื่อนๆสามารถทำ Berserk ได้ถึง end game ก็คือเลเวลสี่เห็นไหมครับ มันจะบวก damage อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากตอนแรกเลเวลหนึ่งอยู่แค่ อยู่แค่เท่าไหร่นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะ เพิ่มมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และรวมถึงเห็นไหมครับ ก่อนที่เอ่อ stack Berserk จะหาย ยี่สิบ ชั้นเนี่ย ทุก stack เนี่ยมันจะบวก damage ศูนย์จุดห้า ถ้ารวมถึง ยี่สิบ stack เนี่ยก็คือบวกอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์พอพอ stack ครบ ยี่สิบ เนี่ย Berserk มันจะหาย มันจะทำให้เราปลดเนี่ยได้ P Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ P Attack ตอนนั้นมันก็ช่วยเพิ่ม damage เราฟรีๆนะครับ แต่มันไม่ใช่แค่นี้คือหมีจะให้ดูก่อนการ combo rune ที่แบบติดบอสแน่นอนนะสำหรับใครที่อยากจะลงทุน หรือว่าอยากจะทำตามหรือว่าจะลองลองดูก็ได้ครับ แล้วลองไปปรับเปลี่ยนนะ ต่อไปอีก rune นึงนะครับ ก็คือ rune เอ่อแลก rune แลกกี่นะอ่ะเดี๋ยวหมีจะให้ดูนะครับ ที่เลเวลหนึ่งเห็นไหมมันจะได้ cri damage อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเราไปถึงขั้นเลเวลสี่ได้อะเลเวลสี่เนี่ยจะบวก cri damage ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับ และครั้งนี้จะมีค่า luck ของแต่ละ สิบ แต้ม โอกาสปล่อยเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าเราจะสามารถได้ cri damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ก็เอาง่ายๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์คือ luck สิบ ใช่ไหมครับ ก็คือ หนึ่งร้อย luck เราจะได้ cri damage เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โคตรเวอร์ เท่ากับว่าพวกสาย เอ ดี แอล สาย เอ ดี แอล damage ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย โอ้โห damage พุ่งพล่านมาก และแน่นอนเมื่อเราไปตีตัวที่เป้าหมายเนี่ยต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเช่นเราไปตีบอสตี player ที่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะได้ cri damage ครั้งต่อไปเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็นทั้งหมดคือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อนๆว่าโคตรแรงนะ แรงแบบขี้แตกเลยนะ และที่สำคัญเป็นการ combo ระหว่างการฟื้นเลือดเห็นไหมครับ ถ้าเกิดสมมุติเนี่ยเรา เอช พี ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันจะได้ cri แต่ละครั้งจะฟื้นฟู เอช พี เราถึงที่ สามเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยถ้าเราไปใส่คู่กับ rune Choice of Fate ที่ลดเลือดเอ่อห้าเปอร์เซ็นต์มันจะเป็นการ combo heal เลยครับ สมมุตินะ สมมุติเราใส่ Choice of Fate ไปใช่ไหมเลือดเราเหลือต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ไป combo กับ Berserk เอ้ยไป combo กับแล็กกิแต่ว่าแล็กกิต้องเลเวลสี่นะ มันถึงจะดูดเลือดนะครับ เห็นไหมเท่ากับว่ามันจะเป็นการ combo เลยครับ เออเจ้าแล็กกี้บวก cri damage แล้วก็ฟื้นเลือดให้เราด้วย ตอนที่เราเหลือเหลือเลือดต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จะเป็นการ combo สี่ rune เลยที่หมีมองว่าหุยมันน่าจะสุดที่สุดแล้วแหละ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากตีบอสนะครับ ก็ต่อไปนะ พอเราไปตีต่อไปอีก rune rune ที่ สาม ก็คือ Choice of Fate คือจริงๆมันก็คือหลักการเดียวกับไอ rune เนี่ยครับ Choice เอ่อ Choice Made เนี่ยเห็นไหมแล้วก็เจ้า Risky แต่มีเจ้าบอกบอกว่าถ้าเพื่อนๆจะดึงประสิทธิภาพจริงๆอ่ะไอ้ Risky สีฟ้ากับ Choice Choice Made เนี่ยไม่ต้องไปใส่หรอก ถ้าจะใส่ Choice Made จริงๆเนี่ยนั่นหมายความว่าเพื่อนๆต้องไม่มี Choice of Fate แต่มันก็เป็น rune ทองมันหายากไงถูกไหมแต่คือมันดีกว่าทุกประการเลยเห็นไหมครับ H เอ่อ damage เริ่มมาที่เลเวลหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ลดเลือดแค่ ห้า ในขณะที่ Choice Made เนี่ยจะลดเลือด แปดเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็บวก damage แปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันน้อยกว่าเยอะนะ อ่ะเรามาดูในส่วน Choice เอ่อ Choice of Fate นะครับ ซึ่งมันบวกอะไรอ่ะเพื่อนๆดูเลยเห็นไหมบวกถึง damage จาก สิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดเป็นเลเวลสี่แล้วก็มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งจริงๆมันติดน้อยมากนะครับเออส่วนไอ้เจ้านี่มันติดเท่าไหร่นะ โอ้โห สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ โอ้โหเสีย สามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเรามาใส่เจ้า rune Choice of Fate เนี่ยหมีมั่นใจเลยมันจะเสียเลือดน้อยครับ เพราะว่าโอกาสเสียเลือดมันน้อยกว่าเยอะเลยนะ เห็นไหมเมื่อเกิด damage มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ damage ครั้งต่อไปเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือจริง ๆ แล้วไอ Choice of Fate เนี่ยหมีจะบอกว่ามันเหมาะกับพวกเอ่ออาชีพที่เป็น skill เป้าเดียวครับ อย่างแอสแอสโซเบกอย่างเงี้ย หรือไม่ก็Nighthawk อะไรก็ได้ที่มันจิ้มแรงๆ แต่จริงๆอ่ะมันก็มีทางแก้อยู่ไม่ใช่ว่า Hunter ไม่ดีครับ Hunter เอ ดี แอล หรือว่าจะใส่อะไร เอ ดี แอล เพราะว่าเรายิงเร็ว attack speed ห้าร้อย หนึ่ง วินาทียิงทีแปด เก้านัดถูกไหมเพราะฉะนั้นโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิด damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็ง่ายถูกไหมยิง แปดนัด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะเกิดสัก สี่ ครั้งถูกไหมเพราะฉะนั้นมันจะเร่ง damage เราโคตร ที่สำคัญก็คือโอกาสติดเอ่อสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เลือดไหล คือเรายิงรัวยังไงเลือดเลือดเลือดก็ลดอยู่แล้วครับ จะถึงจะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถูกไหม แล้วก็ค่า luck ทุก สิบ แต้มจะสร้าง damage เพิ่มเติมโดยมีโอกาสเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า ความเสียหาย เอช พี มีโอกาสลดลงที่สำคัญบวก Attack Speed ยี่เอ่อบวก Attack Speed ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ คือหมีโมรู้สึกว่าไอ Choice of Fate เนี่ย มันจะดึงประสิทธิภาพมาสูงสุดอะไม่ใช่แค่ damage ที่มันดึงประสิทธิภาพสูงสุดเพราะว่าเรามาใส่คู่กับ Immortal เนี่ยแหละครับ Body เพราะว่าอะไร คืออันนี้นะหมีฟังมาจากคุณหมูหวานนะ เพราะว่าไปดูเห็นแปลกๆว่ะเห็นออฮิลดิ้งแกธนูอะไรมันไป สิบเอ็ด สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยงงๆนะ ซึ่งเจ้า Immortal Body เห็นไหมครับ หลังจากที่เรารับ damage ก็คืออ้าวรับ damage ก็คืออันนี้มันก็คิดก็คือเป็น damage ถูกไหมบางทีเราตีไปแล้วแบบเลือดเราลด พอเลือดเราลดก็คือ damage พอเลือดเราลด damage สิ่งเกิดขึ้นก็คือมันก็จะเข้า Immortal Body ครับทำให้อะไรทำให้เห็นไหมจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ Moving Speed แต่ Moving Speed Moving Speed ช่างมัน ทุกวินาทีจะฟื้นฟูปริมาณเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี เห็นไหมเท่ากับว่าสมมุติเอ่อสมมุตินะนี่มีสมมติเลือดเราแสนหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือ ห้าพันอ่ะประมาณนี้นะครับ คือมันไม่ได้เหมาะแค่ Hunter นะ อันนี้หมีพูดจริงๆ Knight ก็ได้ ทุกอาชีพที่เป็น damage สามารถใส่แบบที่หมีบอกได้หมดเลย เอ ดี แอล นะ ใส่สี่ rune นี้ก็คือได้ทั้ง damage แล้วก็ได้ออ damage heal ด้วยถูกไหมครับ เปอร์เซ็นต์ heal ยิ่งเยอะนะ ก็ยิ่งทำให้เราติด Mvp ง่ายนะครับ เห็นไหมเพิ่มขึ้นทุกเวทีเพิ่มฟูปริมาณ เอช พี เลือดของเรา ห้าเปอร์เซ็นต์ฟรีๆเลย Max เอช พี ต่อเนื่อง สิบ วินาที แล้วก็เอฟเฟกต์นี้จะเกิดผล หนึ่ง ครั้งในระยะ ยี่สิบ วินาที ก็คือว่ามันก็จะมีผลเนี่ยในในระยะของมันคือ ยี่สิบ วินาที พอหลังจาก ยี่สิบ วิ พอเวลาเราเลือดลดเนี่ยมันก็จะเด้งเลือดเรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับ เอาง่ายๆ การใส่ combo แบบนี้มันมีข้อดีอย่างหนึ่งเลยก็คืออะไรรู้ป่ะครับ มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยได้ทั้ง damage ที่แรงมาก damage ที่แรงมากก็คืออ่ะ Berserk damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถูกไหมอ่ะต่อไปเจ้าแล็กกี้เนี่ย critical damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดสมมุติเอ่อเป้าหมายเลือดต่ำกว่า ห้าสิบ ได้อีก สิบ ก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเจ้าแล็กกี้เนี่ยหลังจากเลือดเราต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดูดเลือดอีกมันก็จะเป็นการ combo เลย แล้วถ้าเราใส่เจ้า Choice of เจ้า Choice of Fate เนี่ยเห็นไหมที่เลเวลสี่ก็บวก damage เยอะ เห็นไหมบวก damage ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และไม่พอครับยังบวก attack speed เราด้วยนะ เนี่ยมันจะมีคิดด้วยเห็นไหม luck ทุกเอ่อสิบแต้มเนี่ย เพราะฉะนั้นอันนี้คือการ combo ตีบอสครับที่ทำให้เราได้ทั้ง damage แล้วก็ได้ heal ไปในตัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหมีรู้สึกว่าตอนนี้ออพวกสาย damage ถ้าใส่สี่ rune นี้ได้นะ คือคือจริง ๆ แล้วเนี่ยจะไม่ต้องใส่เลเวลสี่ก็ได้ครับ แค่เลเวลหนึ่งมันก็ดึงทรงประสิทธิภาพแล้ว แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เป็นสายอัดหน่อยเนี่ยทำเลเวลสี่นะ โอ้โห damage ยิ่งพุ่งพล่านนะครับ จากเจ้า rune สี่ rune นี้ อ่ะไม่มีอะไรครับคลิปนี้คือขอมาแก้คลิปเก่านิดนึง เพราะว่าคลิปเก่าเนี่ยไปลงบอกงี้ใช่ไหมครับ นี่ Berserk เอ่อ Raggi แล้วก็ Choice of Fate Choice of Fate แล้วก็เป็น Chosen One แต่จริงๆ คือจะใส่ Chosen One ก็ได้นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มีอ่ะ เพราะว่าเห็นไหมมันบอกบอกว่าทุกๆวิทุก ยี่สิบ วินาทีเอฟเฟกจะเกิดขึ้น หนึ่ง ครั้ง ก็มันก็ใกล้เคียงกับอันเนี้ยเนี่ยอันนี้ก็ ยี่สิบ วินาทีถึงจะเกิดเอฟเฟกต์ heal หนึ่งครั้ง แต่อันนี้คือมันโดยตรงของเราไงเพื่อนๆพอเข้าใจไหมคืออันเนี้ยพอเราเลือดลดปุ๊บเนี่ยมันได้แน่นอนเลยก็คือ heal เรา ห้าเปอร์เซ็นต์แน่นอนถูกไหมแล้วก็พอผ่านไป ยี่สิบ วิเลือดเราก็เด้งเหมือนเดิม แต่ว่าในขณะที่ว่าเจ้า Chosen One เนี่ยบางที ยี่สิบ วิแรกเราอาจจะไปสุ่มเป็น damage ก็ได้ใช่ป่ะบางทีอีก ยี่สิบ วิอาจจะไปส่งอาจจะไปสุ่มเป็นลด damage ซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องกับเราถูกไหมแล้วก็อีก ยี่สิบ วิไปส่งเป็น moving speed ซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับเราถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้ Chosen One เนี่ยมันเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็น rune ที่สารพัดประโยชน์เกินไปแล้วกัน คือคือมันไม่ใช่ไม่ดีนะมันดีมากครับ เพียงแต่ว่าเออจะพูดไงอ่ะ เจ้า Chosen One มันหายากมันต้องไปเปิดอะสมบัติอะเนี่ยถึง เจ็ดสิบ ชั้นถึงจะได้ใช่ไหมล่ะ ในในที่หมีบอกใน Sky City เนี่ยเพื่อนๆลองดูเห็นป่ะเจ็ดสิบ ชั้นถึงจะได้ Chosen One มันคือมันคือ rune สุลต่านหมีคิดว่าทุกคนน่ะไม่สามารถจะมาหาแบบนี้ได้หรอกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหมีถึงแนะนำครับเอาเป็นแค่สี่ rune แค่นี้พอจบเลยนะเนี่ย เพราะว่าเจ้าเอ่อ rune ที่หมีบอกเนี่ย Immortal Body มันก็คือ rune ม่วงเราสามารถหาได้ถูกไหมส่วนเจ้าเอ่อ Berserk แล้วก็ Raggi แล้วก็ Choice of Fate เนี่ยเราสามารถหาได้จากการเปิดกล่องครับ จะเป็นกล่องเพชรฟ้าก็ออกนะ เนี่ยหมีก็เปิดออกมาอันหนึ่งแล้ว แต่แม่งไม่ตรงสาย เนี่ยลองดูได้เลยครับเห็นปะนี่ Berserk เห็นปะมี Berserk เอ่อนี่ Raggi ก็มีเห็นไหมครับ Soul Body เอ้ย Bloodlust นี่ จริงๆเรากดดูตรงนี้ง่ายกว่าไหมอ๋อมันไม่เห็นชื่อใช่ไหมเห็นปะมันมี rune ครับ นี่นี่นี่ Choice Mate เห็นไหม Choice Mate ก็มี เอ่อโชดไอ้นั่นไม่มีเหรอวะ นี่ไง Choice of Fate มีครับ Choice of Fate มีนะ แล้วก็ Immortal มีไหมอันนี้อะไรมันไม่ใส่ใน Immortal ว่ะ มีเอามีออกมา Immortal ไหมหมีมองหมีมองไม่เจอเลยอ่ะ ไม่มี Immortal หรอ โอ้ ถ้าอย่างนี้เพื่อนๆ ตอนแรกที่มันมีกล่องให้เราเลือก rune ฟ้า เอ้ยเออ rune ม่วงเพื่อนๆควรจะเลือกนะสำหรับบางคนที่พลาดไปแล้วควรจะเลือกจริงๆครับ เจ้า Immortal นะดีมากสำหรับการตีบอสโคตรดีอ่ะหมีก็ไม่รู้นะตอนแรกจริงๆ เนี่ยอ่ะไม่มีว่ะโอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะจำได้มันมีมันมีเก็บเศษอยู่นะครับ มีเก็บเศษอยู่ มีได้เศษมาจากกล่องเนี่ย Sword of Ripper Choice of Choice of Fate เนี่ยหมีสุ่มกล่องแล้วมันได้นะเนี่ยแต่ว่ามันได้เศษยังไม่ครบนะครับอย่างที่บอกถ้าเกิดเพื่อนๆที่พลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับเปิดกล่องพวกนี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันสะสมเศษมาทำได้เนี่ยมีได้มาเก้าเศษแล้วเนี่ยเนี่ยวิธีรับมันก็จะมีบอกนะครับเพื่อนๆกดได้อันนี้เป็นคีย์หลักเลย อ๋อ ถ้าไม่มีสุ่มเนี่ยเรามาลงที่ซากกันนี่เอ่อจูบิลอสก็ได้อันนี้หมีลืมบอกนะมันก็มีสุ่มพวกเศษพวกนี้อยู่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆสุ่มกล่องบางทีได้เป็นอันเลยเนี่ยอันนี้เห็นป่ะหมีก็ได้เป็นอันแต่ส่วนใหญ่จะออกเป็นเศษนะถ้าถ้าเกิดได้เป็นอันก็คือดวงดีนะครับ อ่ะจบแล้วสำหรับการ combo นะการ combo เอ่อตีบอสที่หมีว่าดีที่สุดเพราะว่าถ้าเรามาทำแบบนี้เราจะได้ damage ที่แรงมากหนึ่งถูกไหมครับสองก็คือได้ damage heal อีกจะช่วยทำให้พาร์ทในปาร์ตี้เราติด top heal ได้อันดับหนึ่งง่ายๆเลยถูกไหมครับคือเอาง่ายๆนะ sniper ใส่กันนะทุกคนติดหมด อ่ะเดี๋ยวหมีลองเปิดตอนตอนบอสตอนนี้ว่ามีคนทำหรือเปล่าหมีเห็นอยู่นะมันมีนะ แต่คือคุณหมูหวานไปแล้วอ่ะเนี่ยตี้ตี้ของคุณแบร์ก็ได้ครับคุณแบร์คุณเบียร์เนี่ยมีนะมีเห็นอยู่เนี่ย อ่ะลองดูธนูครับเห็นไหมเห็นเห็นคนที่ชื่อว่าซีลิปไหมเห็นไหมนี่อันนี้แหละเขาใส่เลือดเขาใส่ฮิวเด้งแน่นอนที่ที่หมีบอกเนี่ยเห็นป่ะคุณกันตาไม่ได้ใส่เห็นไหมจะได้แค่ ศูนย์จุดสอง เห็นป่ะการที่เราใส่อ่ะ เอ่อรูนลดเลือดแล้วก็เด้งเลือดเนี่ยมันจะมีผลครับเพราะว่าทำจะทำให้ damage สถิติ heal เราอ่ะสูงขึ้นเยอะถูกไหมครับมันก็จะช่วยทำให้เราติด Mvp ง่ายอ่านี่คือเทคนิคนะบางคนไม่รู้ ถ้าเพื่อนๆทำตามนี้เพื่อนๆก็จะติด Mvp ง่ายมากนะครับ เนี่ยดูที่ เนี่ยที่คุณเบียร์มั้งคนอื่นสส่วนใหญ่เขายังไม่ค่อยรู้กันหรอกตอนเนี้ย โหเนี่ยเห็นไหมชัดเจนอ่ะไอ้ไอ้ไอ้รีแลกนี่คุณเลียวคุณเลียวคุณเลียวนี่ไม่ใช่นะ คุณเลียว เนี่ยส่วนใหญ่ยังไม่มีใครรู้กันเลยเห็นไหมถ้าตัว damage ไม่ไม่ไม่ได้ใส่เอ่อ rune rune เด้งเลือดเห็นไหมครับมันจะได้แค่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหก อันนี้หมีมั่นใจเลยว่าถ้าเพื่อนๆไปใส่ตามหมีนะโหรับประกันครับติด Mvp ง่ายกว่าเดิมเยอะนะครับอ่าเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับคือยิงตอนแรกอ่ะหมีกะจะรอเก็บ rune ให้ครบก่อนโอ้โหแต่ว่ากูจะเก็บครบได้นะนานแน่อ่ะอีกประเด็นนึงก็คือมาตอนแรกมันจะมี rune เออเป็นเป็นกล่องสุ่ม rune นะครับมันมีให้เราเลือกเป็นกล่องม่วงถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ได้เลือกนะหมีขอเออแสดงความดีใจด้วยคือเพื่อนๆมาเลือก rune ไอ้นี่เลยครับถ้าเกิดสำหรับคนตีบอสทุกวันอยู่แล้วนะรับประกันเพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่นอนก็คือ rune เลือดเด้งนะครับ Immortal Body นะอ่าแล้วเพื่อนๆก็ไปหา rune Choice of Fate แต่ถ้าเกิดไม่มีจริงๆนี่เอามาใช้เป็น Choice Mace ได้ครับแต่ Choice Mace เลือดมันจะลดเยอะกว่านะแค่นั้นเองก็พยายามหาพระมาดูแลตัวเองดีๆครับแค่นั้นเองนะ โดยที่เจ้า Choice Mace เนี่ยที่หมีดูเนี่ยเลเวลสี่เห็นไหมมันจะลดเลือดอยู่ที่เอ่อขึ้นสิครับ กดไม่ขึ้นครับ เป็นไรครับเนี่ย เฮ้ย เอาเข้าไป อ่ะมาแล้ว มันจะเสียเลือดถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ มากกว่าเจ้า มากกว่าเอ่อรูนทองอยู่ โอ้โห รูนทองเสียแค่เจ็ดนะนี่เสียสิบสาม เสียเยอะมาก damage ต่างกันที่อันนี้ ยี่สิบ อันนั้น ยี่สิบห้า แค่นั้นเองครับ จริงๆแล้วสายฟรีสายเติมน้อยหมีว่าใช้ Choice Mace จะสามารถอัพเลเวลสี่ง่ายกว่านะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปเล่นรูนทองเนี่ย โอ้โห มันต้องเปย์พอสมควรเลยแหละ ไม่สมควรหรอกเยอะเลยแหละกว่าจะกว่าจะได้ครบ แต่รูนทองดีกว่าจริงๆ อันนี้เพื่อนๆก็ลองเลือกดูแล้วกันว่าเรามีงบประมาณไหนเล่น อ่ะ ส่วนถ้าเกิดสมมุติเราไม่มีเลือด เอ่อ รูนเด้งเลือดจริงๆนะครับ ใส่คู่กันเนี่ย ถ้าเราไม่มีเจ้า Immortal Body จริงๆเนี่ย ให้เรามาใส่รูนนี้ได้ครับ นี่ รูนฟ้าก็มีนะ Silver Soul เห็นไหม มันก็จะเด้งเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ หมียังไม่มีทั้งสองอันเลย โหซวยจริงๆเลยนะเนี่ย ไม่งั้นจะลองให้แล้วเนี่ย จะเพิ่มขึ้นแต่ละวิเห็นไหมฟื้นฟู เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน โอเคอยู่ อาจจะไม่ได้ถึงขนาดเจ้า Immortal Body ระยะ ยี่สิบ วิ โอ้ อันนี้มัน สามสิบ วิ เห็นไหมเออ แต่มันใช้ แต่ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบ อย่างที่หมีบอกไม่มี Immortal ก็เอามาใช้ Silver ก่อนก็ได้นะครับ อ่ะ เผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับ อ่ะ แล้วเจอกันนะครับผม